ผ้าโพลีเอสเตอร์ VS ผ้าฝ้าย ผ้าอีกหนึ่งวัสดุยอดฮิตในการนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ เพราะไม่ใช่แค่ดีไซน์หรือรูปทรง แต่คือวัสดุผ้าหุ้มที่ให้สัมผัส สไตล์ และความทนทานในการใช้งานที่แตกต่างกัน และเมื่อพูดถึงผ้าหุ้มเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด นั่นก็คือผ้าโพลีเอสเตอร์และผ้าฝ้าย คำถามคือผ้าทั้งสองชนิดนี้ต่างกันอย่างไร โดยผ้าโพลีเอสเตอร์คือผ้าที่ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์ที่ทำจากพลาสติก จัดอยู่ในประเภทผ้าที่ทำจากเส้นใยสังเคราะห์ ประเภทเทอร์โมพลาสติก ดังนั้นจึงทำให้มีคุณสมบัติยืดหยุ่นได้ดี ไม่เสียรูปทรงง่าย มีความทนทานต่อการใช้งานและการฉีกขาดได้ดี รวมถึงทนต่อสารเคมี เช่นน้ำยาฟอกขาว อีกทั้งไม่ดูดความชื้น จึงทำให้ผ้ามีความแห้งเร็ว ไม่อมน้ำ และทำให้ไม่เกิดเชื้อรา จะเห็นได้ว่าผ้าโพลีเอสเตอร์มีคุณสมบัติข้อดีมากมาย แต่ในด้านของผิวสัมผัสที่มีความนุ่มสบาย ผ้าโพลีเอสเตอร์ยังคงทำได้ไม่ดีเท่ากับผ้าฝ้ายที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ เป็นที่นิยมนำมาผลิตเป็นเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม รวมถึงเฟอร์นิเจอร์เช่นเดียวกัน ผ้าฝ้ายมีความนุ่มและไม่ระคายเคืองผิว ทำให้ไม่อับชื้น ระบายอากาศได้ดี ทำให้รู้สึกเย็นสบาย เหมาะสำหรับสภาพอากาศร้อนชื้น แต่มีโอกาสยับและหดตัวได้ง่าย รวมถึงมีความทนทานและยืดหยุ่นไม่เท่ากับผ้าโพลีเอสเตอร์ ดังนั้นในอุตสาหกรรมสิ่งทอ จึงนิยมนำข้อดีของผ้าทั้งสองชนิดมาผสมกัน เช่นผ้า ซี วี ซี ผ้าที่มีส่วนผสมของผ้าฝ้าย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโพลีเอสเตอร์ สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติคือเนื้อผ้าแน่น ละเอียดและนุ่ม มีความยืดหยุ่นสูง ระบายอากาศได้ดี หรือผ้า ที ซี โดยมีส่วนผสมของผ้าฝ้าย สามสิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และโพลีเอสเตอร์ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติคือนุ่ม และเนื้อผ้าไม่หด เพราะมีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์สูง แต่ระบายอากาศได้ไม่ดีนัก การเลือกใช้ผ้าแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งาน ถ้าต้องการความนุ่มสบายและระบายอากาศได้ดี ผ้าฝ้ายก็เป็นตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าต้องการความทนทานและแห้งเร็ว ผ้าโพลีเอสเตอร์ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่านั่นเอง The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์